นะครับผม เมื่อกี้นะครับเห็นปลากระมงขึ้นเดือนนะครับ ลองตกดูนะครับ วันนี้นะครับใช้เบ็ดวัฒนานะครับ เบอร์ 16 นะครับเหยื่อ 40 กรัม ดูกันนะครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้เห็นขึ้นไล่ลูกปลาอยู่นะครับ ลงมาลึกๆนะครับผมเพื่อตียังไงไกลที่สุดโอเค ลุย จมไม่ติดอะไรนะครับ เอา ให้ไกลที่สุด เท่าที่จะทำได้ ตีไม่ได้นะครับ เพราะน้ำมันลึก มันอยู่ไกลนะครับ โดนเลยโดนเลยนะครับ ไม่รู้โดนอะไร โดนเลยทุกคน โดนเลยนะครับ ไม่รู้โดนปลาอะไรนะครับ ปลาหรือหิน ไม่สู้ ปลานะครับไม่รู้ปลาอะไรนะครับ ปลาหรือหิน ปลากระมงครับ โอ้ มาแล้วนะครับมาแล้ว นี่มงนะครับ เกี่ยวหลัง เบ็ดของเรา นี่ติดชับติดดี